ณ ห้องประชุม แปดสิบเจ็ด ปีโรงเรียนวัดสุทธาวทาสตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพิทยานามบุญลือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับนายประมวลทองใบ เสี่ยหน่อง ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทมิตรกมลคอนกรีตจำกัดผู้จัดสร้างป้ายชื่อหินอ่อนให้แก่โรงเรียนวัดสุทธาวาสในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าอีกทั้งยังเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนณบริเวณหน้าโรงเรียนประตูที่สอง โดยมีนางชนิตายินดีสุขผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวทาสเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยพิธีทางศาสนาทางด้าน
นางสาวภูธิดาทองใบ กรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรกมลคอนกรีตจำกัดได้กล่าวว่าวันนี้ตนและครอบครัวได้มาเป็นตัวแทนเพื่อมอบป้ายชื่อหินอ่อนให้แก่โรงเรียนซึ่งมีมูลค่า สามแสน บาท
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ประตูทางเข้าออก เพื่อให้ชื่อของโรงเรียนมีความเด่นชัดและสวยงาม โดยมีกตตรสพหนองปรือผู้บริหารจากเทศบาล หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองปรือผู้บริหารร้านติดมันสับปิ้งย่างเกาหลีนำโดยคุณโชกุนและยังได้นำเอาหมูปิ้งพร้อมข้าวเหนียวมาแจกภายในงานพร้อมด้วยนักธุรกิจได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
รายงาน
สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียง วริศราธินา รายงาน